หลวงปู่ตื้อ อจลธัมโม พระอรหันต์ผู้มีฤทธิ์ในยุคปัจจุบัน ภาคหนึ่ง ธรรมประวัติ ตอนที่หกสิบเอ็ด หลวงพ่อเปลี่ยนเข้าไปเป็นลูกศิษย์ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโป วัดอรัญญวิเวก บ้านปง ตำบลอินทขิล อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ก็เป็นศิษย์สำคัญองค์หนึ่งของหลวงปู่ตื้อ หลวงพ่อเปลี่ยนได้กล่าวถึงหลวงปู่ตื้อ พระอาจารย์องค์หนึ่งของท่านดังนี้ ในระหว่างที่อาตมาพักอยู่ณวัดสันติธรรมในเมืองเชียงใหม่ ก็ได้ทราบข่าวว่าหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ในขณะนั้นพักอยู่ณวัดธรรมสามัคคี หรือวัดป่าสามัคคีธรรม ซึ่งต่อมาก็คือวัดป่าอาจารย์ตื้อ อาตมาจึงเดินทางไปพบทันที อาตมาดีใจมาก เพราะเดินทางมาภาคเหนือนี้ ได้ตั้งใจมากราบท่านโดยตรง เมื่อกราบนมัสการท่านเรียบร้อย และสอบถามความเป็นมาจนเข้าใจดีแล้ว เย็นวันนั้น อาตมาจึงได้เล่าสิ่งที่ภาวนาติดขัด อยู่ในจิตใจเป็นเวลานาน คือเรื่องการตามจิตไม่ทัน อุบายของท่านที่แนะนำก็แบบเดียวกันกับที่หลวงปู่เทศ และหลวงปู่ขาว เป็นผู้ชี้บอกให้นั่นเอง หลวงปู่ตื้อท่านบอกว่า เรื่องนี้ไม่สำคัญหรอก เมื่อสติ สมาธิ ปัญญา มันพอดีกันเมื่อไหร่ เมื่อนั้นจะเข้าใจเองนั่นแหละ ไม่นานหรอก ให้ตั้งใจภาวนาไปเรื่อยๆ อาตมาได้รับกำลังใจมาก และได้อยู่จำพรรษากับท่านในปีนั้น จึงได้ปฏิบัติภาวนากับท่าน เพื่อหาทางพิจารณาเกี่ยวกับความจริงแห่งจิตใจ การที่อาตมาได้อยู่ปฏิบัติใกล้ชิดกับหลวงปู่ตื้อ ทำให้ได้เห็นปฏิปทาการปฏิบัติของท่านอย่างใกล้ชิด เคารพศรัทธาท่านเป็นอย่างมาก หลวงปู่ท่านเป็นพระพูดจริง ทำจริง ปฏิบัติธรรมอย่างชนิดทุ่มเทกำลังทั้งหมด ยอมสละแม้กระทั่งชีวิต อาตมามีความตั้งใจที่จะเรียนรู้ความเป็นผู้มีพลังจิตวิเศษของท่าน ให้มากเท่าที่จะมากได้ สมกับที่บุคคลทั่วไปกล่าวขานกันว่า ท่านสำเร็จปฏิสัมภิทาญาณ หลวงปู่ตื้ออจลธัมโมท่านเป็นพระแท้ มีความสามารถในการสอนธรรมะอย่างยอดเยี่ยม อธิบายข้อสงสัยได้กระจ่าง อาตมาจึงปลื้มปิติมากที่ได้มาอยู่กับท่าน สมกับความเหน็ดเหนื่อย ที่สู้อุตส่าห์ บุกป่าฝ่าดงมาเพื่อถวายตัวเป็นศิษย์ ไม่ผิดหวังเลย ตอนที่หกสิบสอง การอุปัฎฐากครูบาอาจารย์ หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป ก็ได้จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่ตื้อ ที่วัดธรรมสามัคคี สมกับความตั้งใจ ท่านเล่าให้ฟังดังนี้ ในระหว่างพรรษานั้น อาตมาก็ได้อยู่จำพรรษากับหลวงปู่ตื้อสมความปรารถนา ดังนั้น การปฏิบัติตนในฐานะศิษย์ และได้อยู่ปฏิบัติพระอาจารย์ตามฐานะและกำลังกาย จึงนับได้ว่ายอดเยี่ยม เป็นการแสดงความกตัญญูมากทีเดียว ข้อปฏิบัติต่อผู้เป็นพระอาจารย์มีดังนี้ หนึ่ง ต้มน้ำร้อน ถวายน้ำล้างหน้า สอง ทำความสะอาดกุฏิ และเช็ดบาตร สาม จะทำหน้าที่ต่างๆ ช่วยดูแลสอดส่อง สิ่งของครูอาจารย์ เช่นซักจีวร ย้อมผ้าจีวรเป็นต้น สี่ ถวายการนวด กวาดลานวัด และทางเดินจงกรมถวายท่าน เวลาพิเศษสำหรับพระเณรลูกวัด ก็เห็นจะได้แก่เวลาค่ำ ในเวลาดังกล่าว ครูบาอาจารย์จะหยุดพักผ่อน ดื่มน้ำชาน้ำร้อน พระภิกษุสามเณรต่างมาพร้อมกันที่กุฏิของท่าน สำหรับอาตมานั้นเป็นผู้อุปัฎฐาก จึงไม่เคยขาดการบีบนวดถวายท่าน ก็ในระหว่างนี้เอง หลวงปู่ท่านจะเทศให้ฟังบ้าง สอนธรรมะบ้าง สอนวิธีปฏิบัติที่ได้ผลมากๆ เช่นการละขันธ์ห้า เพราะเป็นแนวทางแห่งความพ้นทุกข์จริงๆ พระเณรที่มีปัญหาขัดข้องในการปฏิบัติธรรม ประการใดๆ ก็นำมาถามมาตอบกันในช่วงนี้เอง จึงเป็นช่วงเวลาสำคัญและให้ประโยชน์มาก ในส่วนของอาตมา หลังจากถวายการอุปัฎฐากแล้ว ก็ออกไปบำเพ็ญภาวนาด้วยตนเอง ได้แก่การเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา จะนอนหลับจริงๆก็เพียงคืนละสองชั่วโมงเท่านั้น ความเคยชินของอาตมาจะนอนได้ไม่มากกว่านี้คือสองชั่วโมง ถ้าพ้นจากนี้นอนไม่หลับจะต้องตื่น ลุกขึ้นมาทำความเพียรทันที ในช่วงแรกๆ อาตมาทำความเพียรอย่างเคร่งครัดมาก ไม่มีเวลาจะมานั่งพูดคุยอย่างนี้หรอก อาตมาสังเกตตัวเองว่า ในพรรษานั้น จิตใจก้าวหน้าไปไกลทีเดียว ทั้งนี้เพราะได้พระอาจารย์ที่มุ่งมั่น หาทางพ้นทุกข์ และหลวงปู่ก็สอนเราอย่างหนักหน่วงจริงจังมากด้วย อาตมาเริ่มตามดูจิตใจที่ตกหายไปกลางทาง เริ่มเข้าค้อความจริง จิตจะนิ่งดีมาก รู้ชัดเจน เมื่อรู้ทางดำเนินจิต ก็ทำให้เห็นปิติเป็นอันมาก มีกำลังใจปฏิบัติภาวนาให้หนักยิ่งขึ้น เช่นเดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา ติดต่อกันเป็นเวลานานๆ แม้หลังเที่ยงคืนก็จะนั่งสมาธิไปจนเช้าเป็นต้น ตอนที่หกสิบสาม คิดอยากได้วิชาจากหลวงปู่ เกี่ยวกับปฏิปทาของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมนั้น หลวงพ่อเปลี่ยน ปัญญาปฏิโปได้เล่าไว้ดังนี้ อาตมาเคยสังเกต ความอัศจรรย์ทางจิตของหลวงปู่ตื้อเป็นอันมาก มีอยู่ครั้งหนึ่ง หลังจากฉันเสร็จ วันนั้นไม่มีญาติโยมคนใดนั่งอยู่เลย อาตมาเห็นว่า สมควรจะได้นิมนต์ให้ท่านไปพักผ่อนกลับขึ้นกุฏิ พอออกปากจะนิมนต์ หลวงปู่ก็พูดออกมาว่า เราเห็นญาติโยมกำลังมาหาอยู่แล้วขณะนี้ กำลังออกเดินทางจากเชียงใหม่ เมื่อท่านว่าอย่างนั้น อาตมาก็ไม่ได้ว่าอะไร ก็กลับขึ้นกุฏิ มองเห็นท่านนั่งเฉยอยู่ อาตมาได้สังเกตดูอยู่ครู่ใหญ่ๆ แล้วก็เห็นมีผู้คนเดินมาหาอย่างที่ท่านนั่งอยู่ หลวงปู่รออยู่แล้วจึงเชิญนั่ง ต้อนรับกันอยู่ตรงนั้น จนบรรดาญาติโยมคณะนั้นกลับกันหมด ท่านก็ไม่พูดอะไร อาตมาเห็นท่านนั่งยิ้มน้อยๆอยู่อย่างนั้น อาตมาคิดอยากได้วิชาอย่างนี้บ้าง หลวงปู่ท่านรู้ใจของอาตมา และก็ได้พยายามอบรมบ่มนิสัย สอนสั่งอาตมาอยู่ตลอดเวลา เกี่ยวกับการที่จะอย่างรู้วาระจิตต่างๆด้วยจิต แรกๆ ความอยากรู้อยากได้ของอาตมามีมาก จึงทำให้เกิดล่าช้า แต่เมื่อหลวงปู่ท่านสอนไปเรื่อยๆ จิตใจก็สงบเย็นมากขึ้น และรู้ว่าบริสุทธิ์ขึ้นเรื่อยๆ ตอนที่หกสิบสี่ แนะนำถึงความลี้ลับของจิต ในคราวที่อยู่ปฏิบัติหลวงปู่ตื้อ ที่วัดธรรมสามัคคีนั้น หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโป ได้รับการสั่งสอนแนะนำถึงความลี้ลับของจิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลานั่งภาวนา เมื่อเกิดเห็นนิมิตบางอย่างขึ้น แม้จะออกจากสมาธิแล้ว ขณะเมื่อเดินบิณฑบาต ก็ยังมองเห็นสิ่งประหลาดๆอยู่เนืองๆ หลวงปู่ตื้อท่านสอนสั่ง ในเรื่องนิมิตที่เกิดขึ้น ว่านิมิตนั้นจำแนกไปหลายประการ จิตของนักปฏิบัติมีหลายขั้นตอน ตามนิสัยบารมีของแต่ละคน พูดถึงผู้มีสมาธิดี จิตบริสุทธิ์สะอาด ก็จะปรากฏนิมิตที่แจ่มใส เป็นไปด้วยอำนาจฌาน และอำนาจแห่งญาณ ตอนที่หลวงพ่อเปลี่ยนออกเดินบิณฑบาตตามหลังหลวงปู่ตื้อ และพระภิกษุสงฆ์องค์อื่นๆ ท่านมองเห็นผู้คนในลักษณะต่างๆ ที่ไม่เหมือนกับที่ตาเราเห็น ตอนแรกๆ ก็คิดว่าเราไปสร้างนิมิตเอาเอง พอนานๆไป ก็เห็นว่าเราพบเรื่องจริงเขาแล้ว จึงได้นำมากราบเรียนปรึกษากับหลวงปู่ตื้อ แล้วท่านให้ข้อคิดดังนี้ ข้อที่หนึ่ง ท่านนิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มผ้าสีเหลือง เดินเข้ามาหา แสดงว่าจิตของบุคคลเหล่านั้น เป็นผู้มีศีลห้า อยู่เป็นปกติ มีสมาธิ มีการปฏิบัติศีลอย่างสม่ำเสมอ และเว้นจากการทำชั่ว มีใจเป็นพระเป็นธรรม ข้อที่สอง ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มด้วยผ้าขาว แสดงว่าจิตของบุคคลนั้น มีศีลห้าเป็นปกติ และมีใจเป็นเทพเทวดา ข้อที่สาม ถ้านิมิตเห็นบุคคลธรรมดา นุ่งห่มเสื้อผ้าขาด ผิวคล้ำ ไม่มีสง่าราศี แสดงว่าจิตของบุคคลนั้น ตกต่ำลงไปกว่าความเป็นคน คือมีความคิด แต่จะทำความชั่ว ข้อที่สี่ ถ้านิมิตเห็นบุคคล ที่ใส่เสื้อผ้าดำสนิท จิตของเขามีศีลที่ไม่บริสุทธิ์ ใจหยาบ ที่ต่ำไปกว่านั้นคือ จะเห็นเป็นลักษณะของเดรัจฉาน เช่นควาย ต่ำลงไปก็เป็นสุนัข ต่ำลงไปก็เป็นสัตว์ประเภทเลื้อยคลาน เช่นงูเป็นต้น หลวงพ่อเปลี่ยนได้รับการบอกเล่าเช่นนี้จากหลวงปู่ตื้อ นับว่าเป็นประโยชน์ยิ่งนัก ตอนที่หกสิบห้า ใช้พลังจิตรักษาศิษย์ที่ป่วยไข้ ช่วงที่หลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปฏิโปไปอยู่ปฏิบัติภาวนากับหลวงปู่ตื้อนั้น ท่านได้พยายามฝึกฝน จิตใจให้แก่กล้า ด้วยการดำเนินรอยตามพระผู้เป็นอาจารย์ อย่างชนิดทุ่มเทจิตใจเลยทีเดียว ท่านว่าไว้อย่างนั้น จากการที่ได้อยู่ปฏิบัติรับใช้ใกล้ชิดหลวงปู่ตื้อ ทำให้หลวงพ่อเปลี่ยนได้เห็นความอัศจรรย์ในองค์หลวงปู่มากมาย หลวงพ่อเปลี่ยนจึงมีความตั้งใจว่า จะต้องเอาวิชาเช่นนี้จากท่านให้ได้ คุณลักษณะสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อเปลี่ยน ได้รับการถ่ายทอด ยังถอดแบบมาคือ ความเฉียบขาดในพลังอำนาจจิตของท่าน สิ่งนี้เป็นกิตติศัพท์ที่รู้กันทั่วในหมู่พระป่า ผู้ปฏิบัติกรรมฐานและผู้สนใจทั่วไป ครั้งหนึ่ง พระเณรในวัดเกิดเจ็บป่วยเป็นไข้ป่า เพราะไปติดเชื้อมาลาเรีย มาจากการภาวนาอยู่ในป่าดงพงไพร เมื่อหลวงปู่ตื้อท่านทราบ ก็จะทำการรักษาให้เป็นอย่างดี ท่านให้เหตุผลว่า อายุเขายังน้อย ควรที่จะฝึกฝนอบรมให้มีพลังต่อไป จะต้องรักษาให้หาย แล้วหลวงปู่ตื้อก็นั่งเพ่งใช้พลังจิตเป็นอำนาจในการรักษา ท่านใช้เวลาเพ่งนานพอสมควร แล้วท่านก็ทำภารกิจของท่านไปตามปกติ เช่นเดินจงกรมภาวนา พอได้เวลาสมควร ท่านก็จะมาเพ่งจิตช่วยเหลือต่อ ท่านทำอย่างนี้เพียง สองถึงสาม วันเท่านั้น อาการไข้ของพระเณรก็จะหายเป็นปกติ พระเณรบางรูปก็ไม่รู้ว่าหลวงปู่ท่านส่งพลังจิตไปช่วยเหลือ แต่ทุกรูปก็หายเจ็บไข้ในเวลาที่รวดเร็ว นับว่าหลวงปู่มีอำนาจจิตที่แก่กล้า มีพลังมหาศาลเลยทีเดียว สำหรับองค์ของหลวงปู่ตื้อเอง ถ้าเกิดอาพาธเจ็บป่วยขึ้นมา ท่านก็เฉยเสีย เดินจงกรมก็เป็นไปตามปกติ นั่งภาวนาก็เป็นไปตามปกติ หลวงพ่อเปลี่ยนเข้าไปกราบเรียน ขอให้ท่านเพ่งรักษาโรคภัยในร่างกายของท่านบ้าง ท่านก็ตอบว่า เราไม่เคยตามใจสังขาร มันเป็นได้ ก็ต้องปล่อยให้หายเอง ใครเอาอะไรมาให้ก็กิน ใครไม่เอาอะไรมาให้ก็ไม่มีกิน การเจ็บป่วยมันเป็นเรื่องของสังขาร ใจเราเฉยๆ ก็จะสบายไปเองแหละ เมื่อหลวงพ่อเปลี่ยน กราบเรียนถามท่านว่า หลวงปู่เจ็บมากไหม หลวงปู่จะตอบว่า มากหรือไม่มาก หนักหรือไม่หนักก็ดูเอาเอง เมื่อเป็นดังนี้ หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม จึงต้องมีศิษย์ที่เคยรับใช้ใกล้ชิดกันมาก่อน และรู้ใจของท่านได้ดี ไว้คอยดูแล เมื่อเห็นว่าท่านมีอาการเจ็บป่วยขึ้นมา ซึ่งปกติท่านจะไม่บอกให้ใครรู้ เราต้องคอยสังเกตอาการของท่าน จึงจะพอเข้าใจ โดยการถวายการรักษา และการจัดยาก็ต้องจัดถวายท่าน โดยพระอุปัฎฐากต้องคาดคะเนเอาเอง ตอนที่ หกสิบหก เกี่ยวกับการขบฉันภัตตาหาร การขบฉันภัตตาหารของพระป่ากรรมฐาน กับพระบ้านโดยทั่วไปนั้น ไม่ค่อยจะเหมือนกัน พระบ้านโดยปกติจะนั่งฉันเป็นหมู่เป็นวงร่วมกัน และฉันจากจานหรือภาชนะต่างๆหลายใบ ส่วนพระธุดงค์หรือพระวัดป่า ท่านจะฉันในบาตร คือจะพิจารณาและจัดอาหารในส่วนที่ท่านต้องการ ใส่ลงในบาตร แล้วลงมือฉันเฉพาะในบาตร ต่างองค์ต่างฉันเงียบๆ ไม่พูดไม่คุยกัน ฉันเสร็จก็เก็บบาตร ลุกขึ้นไปไม่ต้องรอกัน สำหรับหลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านเป็นพระที่แปลกกว่าพระเถระองค์อื่นๆ ซึ่งหลวงพ่อเปลี่ยนเล่าให้ฟังดังนี้ มีอยู่วันหนึ่ง พระผู้ใหญ่รูปหนึ่งมาที่วัด พอถึงเวลาฉัน พระอาจารย์ท่านนั้นก็นั่งรอเฉยอยู่ หลวงพ่อเปลี่ยนก็กราบนิมนต์ให้ท่านฉัน ท่านก็บอกว่า รอหลวงปู่ตื้อก่อน หลวงปู่ยังไม่มา เมื่อพระผู้ใหญ่ไม่ลงมือฉัน พระลูกวัดก็ต้องนั่งรอไปด้วย ใช้ผ้าปิดบาตรนั่งภาวนารอนานพอสมควร หลวงปู่ตื้อท่านก็เดินขึ้นมา พอเห็นว่ายังไม่ได้ฉันกันเลย ท่านก็พูดว่า จะรอไปทำไม ขันธ์ห้าของใครก็ของใคร ท้องใครก็ท้องใคร นั่นปากใครก็ปากใครสิ ไม่ต้องรอ ฉันไปเถิด ฉันเสร็จแล้วก็ไปล้างบาตร ตากแห้งเสีย แล้วไปภาวนา เราจะฉันเวลาไหนหรือไม่ฉันเลย ก็ขอให้เป็นเรื่องของเราเถิด หลวงปู่ตื้อจึงเป็นพระรูปเดียวในวัด เป็นพระผู้นั่งฉันเสร็จเป็นรูปสุดท้าย ส่วนอาตมาหมายถึงหลวงพ่อเปลี่ยน เป็นผู้นำบาตรของท่าน ไปล้างทำความสะอาด เช็ดจนแห้ง แล้วก็เทกระโถนของท่านด้วย ดูเวลาพอสมควรแล้ว จึงนิมนต์ท่านขึ้นกุฏิ ตอนที่หกสิบเจ็ด ท่านสอนไม่ให้ใครเอาอย่างท่าน หลวงพ่อเปลี่ยนได้เล่าถึงปฏิปทาของหลวงปู่ตื้ออจลธัมโมต่อไปดังนี้ การที่ท่านเป็นพระที่พูดจาโผงผาง ไม่อ้อมค้อมนี้ อจลธัมโมภิกขุ จึงเป็นที่รู้จักในหมู่พระสายกรรมฐาน และในบรรดาประชาชนทั่วไปว่า ใครหน้าบางก็อย่าไปนิมนต์พระอาจารย์ตื้อ เพราะนอกจากท่านจะเทศตรงแล้วยังพูดตรงอีกด้วย ถ้าใครหน้าบางเป็นนางอายแล้วก็ฟังไม่ได้ หลวงพ่อเปลี่ยนได้เล่าต่อไปว่า หลวงปู่ตื้อ ท่านมีปฏิปทาที่ไม่เหมือนใคร และใครเอาอย่างท่านไม่ได้ เป็นลักษณะนิสัยเฉพาะองค์ท่าน หลวงปู่ไม่เคยสอนใครให้เอาอย่างท่าน แต่ท่านสอนให้ศิษย์ทุกรูปปฏิบัติตาม พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า สอนให้ทุกคนมีความกล้าหาญ เพราะความกล้าหาญเป็นมรดกในทางธรรมของพระพุทธเจ้า อันหมายถึงว่า ถ้าเราดีจริงๆ แล้วไม่ต้องหวั่นเกรงอันตราย ไม่มีใครจะมาทำร้ายเรา ขอให้ดีจริงๆก็แล้วกัน ความดีมีศีลธรรม มีคำสัตย์ มีคำจริง ไม่มีนิสัยหลอกลวงโลก ชี้ทางพระนิพพานได้จริง เป็นสมบัติของพระพุทธเจ้า ที่ควรจะดำเนินจิตใจของเรา ตอนที่ หกสิบแปด ตัวอย่างความกล้าและพูดตรงของหลวงปู่ หลวงพ่อเปลี่ยน ได้ยกตัวอย่างเรื่องความกล้า และพูดตรงของหลวงปู่ตื้อขึ้นมาตอนหนึ่งว่า ความกล้าตอนหนึ่งที่อาตมาจำได้ดี วันนั้นจะมีญาติโยมมาหาท่าน ท่านพูดว่า เดี๋ยวจะมีผีมานั่งตรงนี้ ท่านชี้ไปตรงที่ว่างๆ จะมีคนมานั่งที่นี่ ท่านชี้ไปอีกที่หนึ่งซึ่งอยู่ใกล้กัน นั่งอยู่พักใหญ่ ก็มีโยมเดินมาหาท่านจริงๆ มีผู้ชายมานั่งตรงที่ท่านบอกว่า ผีจะมานั่ง พอนั่งแล้วก็ไม่กราบพระสงฆ์องค์เจ้า นั่งอยู่เฉยๆอย่างนั้น ส่วนตรงที่ท่านบอกว่าจะมีคนมานั่ง ก็มีผู้ชายกับผู้หญิงมานั่ง ทั้งหมดมาด้วยกัน มารถคันเดียวกัน แต่แยกลงนั่งที่ต่างๆกัน สองคนหลังกราบหลวงปู่อย่างนอบน้อม พร้อมกับพูดคุย ด้วยจิตใจศรัทธาและเบิกบาน ครั้นคนกลุ่มนั้นขอให้แสดงธรรม คือเทศน์ได้ฟัง ซึ่งหลวงปู่ท่านพร้อมเสมออยู่แล้ว ก็พูดขึ้นว่า เอา ฟังเทศนะ คนนี้เขาไม่เอาพุทโธ มาถึงพระพุทธรูปก็ไม่กล้าจะกราบ มาถึงก็นั่งอย่างกับว่าไม่มีสัมมาคารวะ นี่เป็นผีไม่ใช่คน นี่แสดงถึงความกล้าของท่าน ตาในเห็นอย่างไร ท่านก็พูดอย่างนั้น ไม่เกรงว่าใครจะโกรธ ใครจะฟังหรือไม่ ชอบหรือไม่ ท่านไม่ใส่ใจ หลวงปู่ตื้อ มักจะพูดว่า เราเทศเรื่องจริง เราไม่ได้เทศเพื่อเอาใจใคร เอาใจผู้คนก็เท่ากับเลี้ยงกิเลสให้อ้วนพี เรามีความจริงใจ เราไม่ได้เทศเอาบุหรี่ เก็บทองของใคร หลวงปู่ตื้อ ท่านมีจิตใจหนักแน่นและเปิดเผย ท่านพูดตรง จนพระเถระผู้ใหญ่บางท่านได้ห้ามปราม แต่ท่านก็ยังคงยืนหยัดเชื่อมั่นในองค์ท่าน และเหตุผลของท่านก็เป็นจริงเช่นนั้นด้วย ตอนที่หกสิบเก้า หลวงปู่ตื้อก็เคยใบ้หวย ดูชื่อหัวเรื่องออกจะน่าเกลียดไปหน่อย เรื่องนี้ผู้เขียน เคยได้ยินจากพระผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง แต่นึกไม่ออกว่าที่ไหนและเมื่อไหร่ จำได้แต่เรื่องราว เรื่องมีอยู่ว่า มีญาติโยมผู้นิยมหวยกลุ่มหนึ่ง มีทั้งชายและหญิง เช่าเหมารถเพื่อไปกราบ โดยหวังจะได้เลขเด็ดจากหลวงปู่ ทุกคนเต็มไปด้วยความหวัง หลวงปู่ให้การต้อนรับขับสู้ตามปกติทั่วไป พอได้จังหวะ สมาชิกที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม ก็เจรจาเรียบเคียงขอเลขเด็ดจากท่าน หลวงปู่พูดว่า มันจะไปยากอะไร ก็อยู่ที่ตูดของพวกสูนั่นแหละ นั่งทับกันอยู่ก็ยังไม่รู้ กลับไปดูเอาเองก็แล้วกัน สมาชิกกลุ่มผู้นิยมหวยต่างนึกกระหยิ่มยิ้มย่อง แต่ละคน ก็ไม่เคยดูตูดของตัวเอง ขากลับจากวัด ก็พากันหาสถานที่ที่เหมาะ จอดรถแล้วพากันลง ชายแยกไปเฉพาะชาย หญิงแยกไปเฉพาะหญิง ช่วยกันพิจารณาพินิจดูตูดของกันและกัน ดูอย่างละเอียดละออ ทั้งนอกผ้าและในผ้า เรื่องนี้ไม่ได้บอกว่า ตัวเลขเด็ดที่ทุกคนใฝ่หานั้น สถิตอยู่ที่ชิ้นส่วนของใคร ผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ที่แน่ๆ เลขที่ออกก็คือเลขป้ายทะเบียนรถ ที่ทุกคนนั่งไปนั่นเอง ตอนที่เจ็ดสิบ เรื่องบอกเล่าจากหลวงปู่บุญเพ็ง กัปปโก ศิษย์อีกท่านหนึ่งที่มีโอกาสใกล้ชิดกับหลวงปู่ตื้อ ก็คือหลวงปู่บุญเพ็ง กัปปโก แห่งสำนักวัดป่าวิเวกธรรมวิทยาราม อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น หลวงปู่บุญเพ็งไปบำเพ็ญเพียรที่เชียงใหม่ และได้อยู่อุปัฎฐากใกล้ชิดกับหลวงปู่ตื้อและหลวงปู่แหวน ในระหว่างปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ด หลวงปู่บุญเพ็ง พูดถึงหลวงปู่ตื้อพระอาจารย์ของท่านดังนี้ หลวงปู่ตื้ออจลธัมโม ท่านเป็นนักเทศน์โผงผาง ใครมีกิเลสมากจะพากันรังเกียจท่าน ถ้าผู้มีปัญญาพ้นสนิมกิเลสบ้างไม่มากมาย เพียงน้อยนิด พอฟังเข้าใจได้ ก็จะศรัทธาชื่นชม กับความเปิดเผยของความจริงใจ และความเด็ดเดี่ยวของท่าน อย่างเมื่อตอนที่หลวงปู่ตื้อ ท่านพักที่วัดป่าดาราภิรมย์ อำเภอแม่ริม นั่งสนทนาอยู่หลายองค์ หลวงปู่อ่อน ญาณสิริ ก็ได้ถามขึ้นว่า ท่านตื้อ ถ้าไม่รักษาศีล ไม่เจริญสมาธิ ไม่บำเพ็ญปัญญา จะไปนิพพานได้ไหม ตอบหน่อย พระดังอย่างหลวงปู่ตื้อ เรื่องมงคลหมาท่านก็เคยเทศมาแล้ว ตอบหลวงปู่อ่อนว่า มี ก็จะเป็นอะไรไป ถ้าไม่รักษาศีล ก็ให้รักษาสิ้น ไม่เจริญสมาธิ ก็ให้รักษาช่องเข้า ไม่เจริญไม่บำเพ็ญปัญญา ก็ให้รักษาช่องขี้ เท่านั้นแหละ หลวงปู่อ่อนท่านก็ว่า โอ้ ท่านตื้อนี่พูดหยาบคาย ไม่หยาบคายหรอกหลวงพ่อ ผมจะอธิบายให้ฟัง คืออย่างนี้ ก็ธรรมดาร่างกายสังขารของเรานี้ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตาม เครื่องนุ่งห่มก็ต้องรักษาให้สะอาด สังขารร่างกายก็เปรียบเสมือนผ้า เหมือนซิ่น ต้องรักษาให้สะอาด อย่าให้มัวหมอง ไม่บำเพ็ญสมาธิ ก็ให้รักษาช่องเข้า ก็อะไรเล่า กิเลสมันเข้าทางไหน มันเข้าช่องตา ช่องหู ช่องจมูก ช่องปาก ลิ้นกายและใจใช่ไหม ช่องเข้าเหล่านี้ เราต้องรักษาไว้ อย่าให้กิเลสมันเข้า มันจึงจะเกิดความสะอาดบริสุทธิ์ได้จริงไหม สาม ไม่บำเพ็ญปัญญา ให้รักษาช่องขี้ ก็ขี้ทุกข์ ขี้ยาก ขี้ลำบาก ขี้ยากจน ขี้คลาน ขี้เกียจ ขี้คุก ขี้ตาราง ขี้อิจฉาริษยา ขี้โกรธ ขี้หึง ไล่มันออกไปให้หมด อย่าให้มันเข้ามารังควานสิ เท่านี้ทำได้บ่ นั่น ความจริงท่านไม่ได้เจตนาพูดคำหยาบอะไรเลย ท่านพูดความจริง บางคนไม่เข้าใจธรรมะ ฟังพระสอนมากแล้ว แต่ไม่เข้าใจ ก็เพราะยังไม่เข้าใจฟังเรื่องจริงๆของนักเทศน์ อย่างหลวงปู่ตื้อ นี่แหละธรรมะ ไม่ใช่จะสอนให้คนโง่ ให้หลับฟุบคาพื้น ฟังแล้วอย่าให้ง่วง เราไม่ใช่พระอภัยมณีนี่นะ จึงเป่าปี่ให้หลับทั่วเมือง นี่ต้องอย่างนี้